กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคะแนนกราบขอบคุณคุณแม่สุรีด้วยนะคะ ออเดอร์ของเราจัดส่งมาแล้วค่ะแม่เพิ่งจะลงนะคะแม่ สาธุบุญด้วยนะคะ คุณแม่จ้า เอาใส่ร่มไว้ค่ะแม่ นี่ออเดอร์ของพี่เพชรแต่ว่าบางนัดบกงามดอกว่าสัน ต้นสับปะรดไม่ค่อยสวยนะคะแม่นี่แหละ ค่ะแม่หนึ่งคันรถ ดีใจมากที่ได้ทานต้นบักนัดค่ะแม่ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ แม่จ๋าขอคุณแม่มีแต่ความสุข ขอบคุณทุกทุกคะแนนกราบขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์กราบขอบคุณคุณแม่สุรีที่ท่านเพิ่มเติมนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกๆท่านบุญรักษา เทวดาคุ้มครองค่ะแม่ บุญหนุนนำค่ะแม่ความเจ็บอย่าให้ความไข้อย่าให้มีนะคะ แม่จ๋า ที่เอ็นดูพี่เพชรค่ะแม่จ๋า เพิ่มเติมเป็นต้นท่าสับปะรดให้คุณแม่สาธุสาธุค่ะแม่จ๋า กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ แม่จ๋าสวัสดีค่ะ